ครับ ประเด็นแรกครับวันนี้ทางพรรคได้มีการประชุมในวันจันทร์ที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องที่ประชุมก็ได้มี การพูดถึงการตำแหน่ง ของหัวหน้าพรรคที่ท่านได้ลาออกจากรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งทางสมาชิกพรรค ก็ให้กำลังใจนะครับรวมถึงการ ยกประเด็นข้อกฎหมายว่าในกรณีของ ท่านยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับที่ลาออกเนี่ยมีการ มีคดีเทียบเคียงเช่นคดีของอดีตนายตำรวจ ท่านหนึ่งที่ได้รับ ลักษณะพรบล้างมลทินลักษณะเดียวกันนะครับซึ่งท่านเฉลิมก็ยกเปรียบเทียบให้ และก็สมาชิกก็มองว่าเรื่องนี้ ในประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าสามารถ ชี้แจงได้ นะครับก็ให้กำลังใจท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และขอขอให้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคและทำหน้าที่สสต่อไปในสภานะครับนี่คือที่ประชุมให้กำลังใจท่านยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับ